สวัสดีครับพี่โต้งสวัสดีครับพี่เรามาอยู่กับรถอะไรพี่วันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับไบร์ท Subaru WRX
คันนี้ผมเห็นแล้วจัดเต็มมาก
จัดเต็มมากใช่คืออย่างนี้คือคันนี้เมื่อสัก สามสี่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทำไปแล้ว system หนึ่งแล้วมาวันนี้
ครับพี่โต้ง
ก็มาเพิ่มเติมระบบเพื่อ
อ่า
ใช้ฟังนอกรถได้ด้วย
อ๋ออัน
ก็เสริมในส่วนของลำโพงแยกชิ้นของ Prism เติมใหม่แล้วก็เพิ่มเติม
เติมเหรอครับพี่โต้ง
sub ข้างหนึ่งนี่เลยครับ sub อยู่ตรงพื้นหลุมยางอะไหล่
อ๋อครับ
นะฮะ ตอนนี้แต่เดิมเนี่ยลูกค้าติดตั้ง sub แค่ดอกเดียวเพื่อใช้ฟังในรถ
อ๋อ
แล้วก็โอเคในเสียงก็เลยมาขยายเพื่อฟังด้านนอกด้วยนะครับก็เลยเสริมของในส่วนของเสียงกลางแหลม
ครับ ครับพี่โต้ง โอ้โห
ที่จัดทั้งแสงสีสมบูรณ์แบบเลยแล้วก็ในส่วนของ sub จากหนึ่งข้างก็จะเพิ่มอีกข้างหนึ่งเป็นหนึ่งคู่ไปเลยครับตอนนี้
อ่า
ด้านลำโพงหลังเนี่ยเราจะมี Power Amp สี่ Channel ของ Prism รุ่น เอส คิว สี่ ด้วยนะครับเป็นตัวขยายของลำโพงชุดหลังที่เราใส่เพิ่มอีกสองคู่ครับผม
หลักๆเป็นการเพิ่มเติมในส่วนของการฟังภายนอก
ใช่ในในโครงสร้างภายในเราก็ยังจะใช้
อ่า
concept เดิมอยู่นะครับ
พูดถึงตัว memory เขาหน่อยได้ไหมครับพี่โต้งตัว ดี เอส พี เนี่ยอ่ามันเป็นยังไงหน้าตายังไง
อือหือ คือตอนนี้เขาจะมี director เอาไว้ควบคุม volume
อ่า
ควบคุมการเบาเสียง sub เสียงกลางแหลมได้ด้วยนะครับสามารถเลือก
ตรง
memory ที่เราตั้งเอาไว้ memory หนึ่งถึงสามเนี่ยเราจะเซตไว้เพื่อใช้งานแค่ในรถเวลาขับขี่
ภายในรถ ครับ
ส่วนของ memory ที่สี่ถึงหกเนี่ยเราจะตั้งไว้สำหรับเปิดให้ดังทั้ง่คันในส่วนของด้านท้ายด้วย
ครับ อา ถึงเวลาคุณลูกค้าไปริมชายหาดริมทะเล
นะครับ ก็สามารถเปิดชิลๆได้เลย
กด memory สี่ห้าหกปั๊บ
ใช่ก็จะทำงานหมดทั้งระบบเลยครับผม
อ่าก็เริ่ม โอเคเดี๋ยวเราลองเปิดเพลงนิดหน่อยได้ไหม
สามารถครับลองได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยว
อันนี้เราก็จะคือจะเปิดส่วนของในรถอย่างเดียวนะครับเวลาขับขี่เนี่ยเราจะเปิดท้ายเพื่อให้เสียงออกด้านท้ายด้วยเราก็จะสามารถเลือกไปอีก
นี้หลังอ่ะ อ่า
memory หนึ่ง
ครับ
ได้เลย
อ๋อกด
ส่วน
กดตรงนั้นนะครับพี่โต้ง
ใช่ครับที่หน้าจอด้านนี้เลยนะฮะส่วนของคันนี้โดยโดยพื้นฐานของหน้าจอ
ดี เอสพี
standard เนี่ยเราสามารถติดเป็น เอ ไอ Android Box ได้ด้วยคือสามารถเล่น YouTube ได้จากในหน้าจอ standard เลย
อ่าโหรุ่นนี้เขาจอใหญ่ดีจริงๆอ่ะพี่โต้ง
นะครับ ใช่ครับเป็นจอติดรถแต่ถ้าไม่มี เอ ไอ เนี่ยเราจะไม่สามารถดู YouTube ได้ระบบการดู
อ่า
YouTube เนี่ยจะดูผ่าน Apple CarPlay
ครับ
คือไม่ว่าจะเฉพาะรุ่นนี้รุ่นไหนก็ได้ฮะที่ขอให้ตัวเครื่องวิทยุเนี่ยรองรับการใช้งาน Apple CarPlay แบบใช้สายเนี่ยเราสามารถที่จะโยนระบบการปฏิบัติการ
อ่า
Android ไม่ว่าจะเป็นดู YouTube ดู Netflix ดู จี พี เอส อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถโหลดเปิดดูได้เลยมีจำหน่ายครับ
ทางร้านเราก็มีขาย โอเคพี่โต้งมาเปิดข้างหลังโชว์หน่อย
เลยครับ
เราลองไปฟังข้างหลังกันหน่อย
ได้ครับลองเปิดฟังดูครับ
อันนี้นี่ยังไม่สุดนะเนี่ยพี่โต้ง
ยังยังเปิดเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่ได้ยิน
ฟังเบสครับ นี่ ซับสองดอก
ครับผม
โอ้ โอ้โห พี่โต้งฟังเสียงเลยเมื่อกี้นี่กระหึ่ม
ครับ ก็คือไหมครับ
กระหึ่มแบบสะใจแน่นอน
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นงานโชว์สวยๆได้ด้วย เพราะว่าเราเก็บงานดีมากเลยผมดูช่างเราเก็บทุกซอกทุกมุม
สวยๆใช่ คือไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ หรือรุ่นอื่นๆ เราก็สามารถออกแบบและดีไซน์ร่วมกับคุณเจ้าของรถได้ทุก
ครับพี่ อ๋ออ๋ออันนี้เจ้าของรถเขาก็
รูปแบบ ก็ก็มีไอเดียใช่ใช่ใช่มีไอเดียช่วยช่วย
พี่โต้งผมอยากได้อันนั้นอันนี้อ๋อ แจ๋วอ่ะ
ออกไอเดียว่าอยากได้คอนเซปต์แบบนี้แบบนี้เราก็ทำตามความต้องการของคุณลูกค้า
อ๋อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงหรืองานแสงสีโชว์อะคริลิกอย่างเงี้ยเราสามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ทุกเรื่องครับผม
อืม ไฟนี่เลือกได้ด้วยสี
เลือกได้เลือกได้ตามความชอบไลฟ์สไตล์ของลูกค้าครับ
โอ้แจ๋วอ่ะ โอเคครับพี่โต้งคันนี้จัดเต็มสุดยอดมากๆเลยครับลูกค้าเข้ามาแล้วก็เข้ามาเติมอีก
ครับผม ครับ ใช่
โอ้หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจัดเต็มแบบนี้หรือว่าจะแค่
เซตแบบเริ่มต้นในตำแหน่งเดิมๆ
อ่า Happy Meal ชุด Family รถตู้
ครับ ครับผม ใช
รถทุ่กอย่างพี่โต้งจัดการให้ได้หมดร้านเราอยู่ที่ไหนครับพี่โต้ง
ยินดีครับผม อยู่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกครับ
อ่า
เปิดบริการให้ตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มทุกวัน
ว้าวหรือลูกค้าสามารถติดต่อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at at sign Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับผม
Let's get Let's get scratching. Let's get.